จั่งว่าอั่นเลขเลานั่นตัวใดก่อ
106
106
เออเลขลุงแว่นน่ะ
เลาฝันจั่งใดงวดนี้น่ะ
บ่รู้เด้เพิ่นแต่เลาบอกว่าซั่นเด้
อ๋อ เลาได้ตัวเดียวเท่านี้แม่นบ่
เออแล้วว่าซื้อรถบ่าวว่าซั่นซื้อลองเบิ่งว่าซั่นว่า
เออ
ผู้มาบอกก็มื้อเลขออกแล้วจั่งสิกลับมาใหม่หั้นนะเพิ่นมา
เพิ่นว่าจั่งใด
เดี๋ยวนี้เพิ่นไปเที่ยวอยู่
เพิ่นว่าจั่งใดเกาะ
เพิ่นไปเที่ยวอยู่มื้อเลขออกเพิ่นจั่งสิมาใหม่
อั่นผู้บอกเลขนั่นบ่รึลาว
เออกับผู้บอกเลขนั่นล่ะทั้งสามองค์เพิ่นนั่นล่ะ
อ๋อ แต่ว่าเพิ่นมาบอกไว้แล้วแม่นบ่
เดี๋ยวนี้ เออเพิ่นบอกแล้วแต่3-4มื้อเลขออกเพิ่นบอกแล้วก็จั่งไปบัดนี้มื้อเลขออกเพิ่นก็จั่งสิมาใหม่หั้นนะ
แสดงว่าสิมีตัวใหม่อีกอยู่เดะนี่เนาะ
บ่แล้วมื้อเลขออกพุ่นเด้เพิ่นจั่งมา
บ่
เออผู้อั่นมาบอกน่ะแหม
เออ
เออจั่งซั้นล่ะเพิ่นฝันก็ได้
อือๆๆเอาซั้นน่ะข้อย
เดี๋ยวนี้เพิ่นไปเที่ยว
โอ้ อั่นผู้อั่นบอกเลขแล้วไปเที่ยวซะก่อน มื้อเลขออกจั่งสิกลับมา
เออไปเที่ยวเขาก็ไปเที่ยวอยู่เออมื้อเลขออกเพิ่นจั่งสิมาอีก
เออ อือๆเอาข้อยก็ถามเท่านั้นล่ะซั้นน่ะ
เออแค่นี้แหละปะ
จ้ะสำหรับตัวเลขเนาะจ้ะ ตัวเลขของคุณตาฝันแม่นงวดนี้เพิ่นได้ตัวเดียวเด้อจ้ะ เพิ่นได้ตัวเดียวอยู่ที่106เด้อจ้ะ106ของคุณตาฝันแม่นเนาะจ้ะสำหรับผู้ใดที่รอของคุณตาฝันแม่นเนาะจ้ะ ของคุณตาฝันแม่นมีอยู่ตัวเดียวเด้อจ้ะ106 106คุณตาฝันแม่นเนาะจ้ะแล้วอัน348นี่เป็นตัวเก่าเด้อจ้ะเพิ่นว่าซื้อถิ่มไว้แน่ว่าซั่นเนาะจ้ะแต่ว่าของเพิ่นมีตัวเดียวเด้อจ้ะ106กับ06เนาะจ้ะสาวอุดรตัดให้06เนาะจ้ะของคุณตาฝันแม่นเด้อจ้ะสำหรับผู้ใดถ่าตัวเลขคุณตาฝันแม่นเนาะจ้ะงวดวังก่อนเพิ่นก็หลุดเนาะจ้ะมันไปออกอยู่ที่เลขหน้าเบิดเนาะจ้ะ4884เนาะจ้ะมันหลุดเนาะจ้ะแต่ว่างวดนี้เพิ่นก็ได้แล้วเด้อจ้ะคือจังคลิปเสียงที่สาวอุดรพารวยโทรไปถามเนาะจ้ะนั่นล่ะเพิ่นได้106ตัวเดียวเด้อจ้ะแต่ว่า348มันเป็นตัวเก่างวดก่อนมันบ่ออกมันไปออกเป็นรางวัลเลขหน้าเนาะก็เลยตามไว้ในเด้อจ้ะจักเล็กจักน้อย348แต่ว่าของเพิ่นงวดนี้เพิ่นได้แค่106เนาะจ้ะเฮาก็ตัดอยู่ที่06เด้อจ้ะของคุณตาฝันแม่นเฮาสิตัดหลายหางกว่านั้นก็ตัดเด้อจ้ะสาวอุดรตัดให้หางเดียวละจ้ะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเด้อจ้ะเป็นแค่แนวทางของคุณตาฝันแม่นเด้อจ้ะ ของคุณตาฝันแม่น งวดนี้ได้หางเดียวเด้อจ้ะ ก็มาลองกันเบิ่งเนาะจ้ะ เพราะว่าเพิ่นก็ให้มา งวดแรกเพิ่นก็ให้มาอยู่อัน 417 แม่นบ่จ้ะ มันออกเนาะ 417 แล้วก็มา 411 บ่ คือหยังสาวอุดรพารวยก็จำบ่ได้ละเด้ บัดนี้งวดบางหนึ่งเพิ่นให้ 348 เนาะจ้ะ มันบ่ออกเนาะ มันไปออกเลขหน้าเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นให้มา 106 เด้อจ้ะ 106 หางเดียว ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทางของคุณตาฝันแม่น สาวอุดรพารวยก็ตัดให้ 6 เอ้ย 06 พร้อมเนาะจ้ะ คันสิตัดหลายกว่านั้นก็ตัดเด้อจ้ะ มันก็สิตัดได้อยู่ที่ 16 กับ 10 พร้อมเนาะจ้ะ คันเฮาสิตัดเด้ คันบ่ว่ามันหลายหางก็ตัดเด้อจ้ะ ของคุณตาฝันแม่น แต่ว่า 348 น่ะเป็นแค่โตเก่าเด้อจ้ะ โตเก่าสาวอุดรลงให้ หาเฮาจำบ่ได้เนาะจ้ะ หาอยากซื้อถิ่มไว้ งวดก่อนมันบ่ออก มันไปออกอยู่เลขหน้า หางวด หามันออกงวดนี้เนาะจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทาง สำหรับคุณตาฝันแม่นเนาะจ้ะ สำหรับผู้ใดถ่าเนาะ ก็มาแล้วเด้อจ้ะ คุณตาฝันแม่น 106 เนาะจ้ะ แล้วก็สิมีอีกของอัน เดี๋ยวสาวอุดรสิลงของคนอุดรให้พร้อมเนาะจ้ะ ในคลิปเดียวกันกับของคุณตาฝันแม่นเด้อจ้ะ งวดนี้เป็นแนวทางคนอุดรเนาะจ้ะ แนวทางของคนอุดรก็จะได้ตัวเลขอยู่ที่ เพิ่นว่างวดนี้เพิ่นวิ่ง 4 กับ โอ้ย บ่แม่นเนาะจ้ะ วิ่ง 4 กับ 2 ว่าซั่นจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ของแนวทางของคนอุดรเด้อจ้ะ วิ่ง 4 กับ 2 ว่าซั่น ฝากแหน่เด้อสาวอุดรว่าซั่น เข้าดีอยู่เด้ว่าซั่นว่า วิ่ง 4 กับ 2 เนาะจ้ะ 94 64 14 เด้อจ้ะ 25 20 24 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเนาะจ้ะ เป็นแค่แนวทาง แนวทางคนอุดรเด้อจ้ะนี่ เพิ่นฝากแนวทางเนาะจ้ะ ลองเบิ่งเด้อสาวอุดรว่าซั่นว่า แต่เก่ามันก็เข้าดีอยู่เด้ ก็ลองลงช่องเบิ่งแหน่เด้อว่าซั่น มันสิเข้าบ่งวดสิมาเพิ่นว่าเนาะ วิ่งอยู่ที่ 4 กับ 2 จับคู่ 94 64 14 25 20 24 ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทาง สาวอุดรพารวยก็บ่รู้เนาะจ้ะว่ามันสิออกตัวใด ว่าเซียนใดสิมาเนาะจ้ะ ลองเบิ่งเด้อจ้ะ วิ่งอยู่ที่ 4 กับ 2 4 กับ 2 จับคู่ 94 94 64 94 64 14 25 20 24 เนาะจ้ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทางเนาะจ้ะ สำหรับแนวทางคนอุดรเนาะจ้ะ เพิ่นว่าฝากช่องแหน่เด้อ สาวอุดรว่าซั่น สาวอุดรลงให้แล้วเด้อจ้ะ ก็อย่าลืมเด้อจ้ะ ของคุณตาฝันแม่นเนาะจ้ะ หาเพิ่นบ่เข้างวดก่อน หาเพิ่นมาเข้างวดนี้เนาะจ้ะ ของคุณตาฝันแม่น เพิ่นได้หางเดียวเท่านั้นเด้อจ้ะ 106 เนาะจ้ะ แต่ว่างวดนี้ก็คือสิบ่เกี่ยวกาวคืองวดวังก่อนเนาะจ้ะ งวดวังก่อนนั่นดังแฮงคัก 348 ของเพิ่นงวดก่อนดังแฮงคักเนาะจ้ะ จนเจ้ามือบ่กล้ารับเนาะ แต่ว่ามันก็บ่ออกเนาะจ้ะ มันไปออกอยู่เลขหน้าเนาะจ้ะ งวดนี้เพิ่นได้มา 106 เพิ่นก็ได้ตั้งแต่ต่องวดพุ้นเด้อจ้ะ แต่เลขออกได้ 3-4 มื้อพุ้นละ งวดนี้เพิ่นได้มาแล้ว 106 ว่าซั่น ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านเด้อจ้ะ เป็นแค่แนวทาง เพราะว่าเพิ่นก็บ่รู้คือกันเนาะจ้ะ ว่ามันสิออกตัวใด ก็ลองเบิ่งหามันคิวคือแต่เก่าเนาะจ้ะ หามันแม่นคือแต่งวดผ่านๆ มาเด้อจ้ะ จ้ะ สำหรับของอันไอ้หนุ่มสวนยางเนาะจ้ะ คลิปหน้าสาวอุดรสิลงให้เป็นไอ้หนุ่มสวนยางโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ โค้งสุดท้ายไอ้หนุ่มสวนยางจับคู่ให้เนาะจ้ะ เพิ่นจับคู่ให้ แต่ว่าเพิ่นว่า อันเดี๋ยวให้มันเข้าอีกก่อนว่าซั่นว่าเนาะ เพิ่นจั่งสิออกสื่อออกช่องว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นจับคู่มาให้เนาะจ้ะ ทีแรกเพิ่นก็ให้เป็นเลขตาราง เลขอันเด่นมาให้เนาะจ้ะ บัดนี้งวดนี้เพิ่นจับคู่ให้เนาะจ้ะ คลิปหน้าสาวอุดรพารวยสิลงให้เป็นของไอ้หนุ่มสวนยางโค้งสุดท้ายเนาะจ้ะ จ้ะ สุดท้ายนี้สาวอุดรพารวยก็ขอบคุณสวัสดีจ้า